สวัสดีค่ะ I Me My Mine เที่ยวง่ายๆ สไตล์เราเอง วันนี้กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ EP สาม กับวันที่ สอง ของทริป สิงคโปร์ไม่ได้มีแค่สิงโตพ่นน้ำ สำหรับโปรแกรมวันที่ สอง ที่เราตั้งใจเอาไว้ก็คือเราจะต้องไปที่ซันไกบุลเลอร์ เป็นป่าชายเลนที่อยู่ติดกับยะโฮบาลู ประเทศมาเลเซีย และต่อด้วยช่วงบ่ายเราจะไปเที่ยวที่สะพาน Southern Bridge และเดินต่อไปที่สะพานแฮนเดอร์สัน ซึ่งอยู่ไม่ห่างกัน จากนั้นมื้อเย็นค่อยไปหาของกินที่คาร์คีก่อนที่จะกลับโรงแรมนะคะ แต่ด้วยความที่ประเทศสิงคโปร์เป็นเกาะ ดังนั้นการที่ฝนจะตกจึงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สิงคโปร์มีแค่ร้อนกับฝนเหมือนภาคใต้บ้านเรานะคะ การเดินทางสำหรับวันนี้เราใช้รถบัสเหมือนเดิมค่ะ จากที่พักของเรานั่งสาย สิบสี่ ไปลงที่ป้ายซัมเมอร์เซตถนนออชาร์ด แต่ว่าวันนี้เราดันเจอกับพายุฝนตกหนัก เลยต้องมาหาอาหารเช้ารองท้อง พร้อมกับหลบฝนที่ซัมเมอร์เซต สำหรับซัมเมอร์เซตเป็นจุดเชื่อมต่อรถ เอ็ม อาร์ ที และยังเป็นห้างขนาดใหญ่ ดังนั้นจึงมีทางเชื่อมที่ทะลุผ่านถนนสองฝั่ง เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ในส่วนของห้างยังไม่เปิดให้บริการนะคะ แถวนี้ห้างเปิดเวลาเหมือนบ้านเราเลยค่ะ ประมาณ สิบโมงเช้า แต่ก็จะมีร้านอาหารเช้าเปิดอยู่บ้างค่ะ เรานั่งรอฝนหยุดและภาวนาขอให้หยุดก่อน สิบ โมงจะได้ไม่ต้องปรับแผน แต่สุดท้ายแล้วก็สายเกินที่เราจะไปเที่ยวป่าชายเลนได้ เพราะกว่าฝนจะหยุดก็ สิบเอ็ด โมงกว่าแล้ว เราจึงตัดสินใจตัดโปรแกรมครึ่งเช้าออก เพราะจะกระทบกับโปรแกรมครึ่งบ่ายของเรา ก็เอาเป็นว่าขออนุญาตแปะไว้อีกหนึ่งโปรแกรม เอาไว้มาเที่ยวสิงคโปร์คราวหน้าค่อยไปแล้วกันนะคะดังนั้นเราจะแทนที่โปรแกรมครึ่งเช้าเป็นการเดินเล่นที่ถนนออชาร์ดแทน ตามด้วยอุโมงค์ต้นไม้ฟอร์ตแคนนิง ที่เลื่องชื่อสำหรับนักท่องเที่ยวคนไทย แล้วเราจะเดินเล่นไปเรื่อยๆจนถึงหน้า Museum of Singapore แต่เราจะไม่เข้าไปด้านในนะคะ ขออนุญาตถ่ายแค่ด้านหน้าเอาบรรยากาศก็พอ และไปหาของกินมื้อเที่ยง แถวมหาวิทยาลัย เอส เอ็ม ยู หรือมหาวิทยาลัยการจัดการของสิงคโปร์ค่ะ เอาละค่ะ เราเดินออกนอกห้าง สามหนึ่งสาม Somerset หันหลังให้ตัวห้างนะคะ แล้วเดินไปทางซ้ายมือ เดินเลาะเล่นไปเรื่อยๆค่ะ ชมบรรยากาศถนนชื่อดังของสิงคโปร์ จนถึงร้าน Victoria's Secret จุดถ่ายรูปอีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวห้ามพลาด ต่อด้วยห้างไอออน ที่มีลูกชิ้นปลาและอาหารแสนอร่อยที่ฟู้ดคอร์ทชั้น บี สี่ จากนั้นให้เรามองหาทางเชื่อมไปฝั่งตรงข้าม จะเป็นทางลอดใต้ถนนนะคะ จะไปโผล่หน้าห้างลัคกี้พลาซ่าเลยค่ะ สำหรับห้างลัคกี้พลาซ่าเป็นแหล่งรวมของถูก ขนมและของฝาก เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่นี่นะคะ และจากตรงนี้เราไปที่อุโมงค์ต้นไม้กันต่อเลยนะคะ วิธีการเดินทางจากห้างลัคกี้พลาซ่าให้เราเดินขึ้นไปเรื่อยๆ สังเกตง่ายๆ เดินทิศทางเดียวกับทางรถวิ่ง แต่ถ้าสมมุติว่าใครเดินไม่ไหวจะนั่งรถบัสต่อไปก็ได้ค่ะ ประมาณ สองถึงสาม ป้าย ป้ายตรงนั้นจะเรียกว่าป้ายดอบี้ก็อตหรือห้างพลาซ่าสิงคโปร์ล่าค่ะการไปอุโมงค์ต้นไม้จากป้ายรถบัสหน้าห้างพลาซ่าสิงคโปร์ล่าหรือจาก เอ็ม อาร์ ที ดอบี้ก็อตทางออก บี ให้เราเดินไปที่ถนนอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ หรือทางฝั่งโรงแรม วาย ดับเบิลยู ซี เอ ตรงไฟแดงข้ามทางม้าลาย มีทางเชื่อมทะลุไปที่สวนได้ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือจะเลี้ยวซ้ายตามคลิปของเรามาก็ได้นะคะ เพราะว่าจะมาโผล่ตรงอุโมงค์เลยสะดวกมากๆค่ะ วันที่เราไปมีคิวรอถ่ายรูปอยู่ประมาณ สองถึงสาม คิว ด้วยความที่เราไปคนเดียวอะนะ ก็เลยขออนุญาตเก็บแค่วิวก็พอ จากนั้นก็เดินเล่นไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าไม่ได้แวะร้านเบเกอรี่ชื่อดังนะคะ จากตรงนี้เราจะไปเดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูปที่หน้า Museum of Singapore ตึกสีขาวสวยมากๆเลยค่ะ ใกล้ๆกันแค่ข้ามฝั่งก็เป็นมหาวิทยาลัย เอส เอ็ม ยู แล้วนะคะ แล้วก็เป็นสำนักงานของ Lazada ด้วย เราจะฝากท้องมื้อกลางวันที่นี่ด้วยค่ะ เป็นฟู้ดคอร์ท ที่นี่มีนักศึกษาเยอะไปหมดเลยค่ะ ตอนที่เรามาเป็นช่วงเที่ยงพอดีคนเยอะ แต่โชคดีมีโต๊ะว่างอยู่หนึ่งโต๊ะ มื้อนี้เราเลือกกินเป็นบะหมี่ อร่อยมากๆค่ะ น้ำซุปหอมหวานไม่ต้องปรุงเลย หมูแดงก็อร่อยราคาก็ไม่แรงนะคะ พอท้องอิ่มโปรแกรมช่วงบ่ายก็เริ่มค่ะ เราไปนั่งรถสาย หนึ่งสองสี่ เพื่อไปที่ Southern Ridge นั่งไปไม่นานก็ถึงจุดหมาย พอลงรถก็จะเห็นสะพานทางขึ้นเลยนะคะ ร่มรื่นมากๆ ถูกใจที่นี่มากเลยค่ะ ด้วยความที่เป็นวันธรรมดาคนน้อย แต่ก็จะมีคนสิงคโปร์มาเดินออกกำลังกายอยู่บ้าง และในช่วงเช้าฝนตก ทำให้วันนี้เดินสบายมากๆ เพราะว่ามีเมฆมากไม่มีแดด เลยไม่ค่อยร้อนค่ะ สำหรับสะพานนี้สามารถเดินเชื่อมไปที่สะพาน Henderson Wave เป็นสะพานชื่อดังหรือว่าจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งของสิงคโปร์ด้วยนะคะ และแน่นอนว่าเราไม่พลาด เพราะว่าอยู่ในแผนตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ระหว่างทางมีป้ายบอกตลอดไม่ต้องกลัวหลงเลย และยังมีจุดพักจุดชมวิวตลอดทาง สบายตาร่มรื่นมากๆเลยค่ะถ้าสำหรับสะพาน Henderson Wave นะคะ เรามาค่อนข้างบ่อยค่ะ แต่สะพาน Southern Ridge ยังไม่เคยมาเลย เพราะว่าดูในแมปมันค่อนข้างไกล และก็ไม่ค่อยมีใครรีวิวด้วย แต่พอมาเดินเอง มันไม่ได้ไกลหรือเดินยากเลยค่ะ อย่างที่คำสุภาษิตโบราณกล่าวไว้ว่า สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สรุปก็คือเดินได้สบายมากๆ และเราก็ชอบมากด้วย คราวหน้าจะมาอีกแน่นอน จบจากจุดนี้พลังงานค่อนข้างน้อยเพราะว่าเหนื่อยมากๆเลยค่ะ มื้อเย็นของเราจะไปหาข้าวกินที่ร้าน SongFa สาขาคาคีนะคะ เราเดินลงมาจากสะพานแฮนเดอร์สันเวฟขึ้นรถบัสสาย หนึ่งสี่ห้า ไปลงที่ป้ายคาคีเลยค่ะ แอบเมานิดนึงนะคะ ด้วยความไม่รู้เลยแอบปล่อยไก่ไปตัวโตเลย เห็นโต๊ะว่างก็เดินเข้าไปนั่งเลยจ้า พนักงานเดินมาบอกว่าต้องรอคิว เราก็งงๆ แต่ก็เดินออกมานอกร้าน คือสรุปว่าเราจะต้องยืนรอให้พนักงานพาไปนั่งที่โต๊ะ พร้อมกับเอา คิว อาร์ Code มาให้สแกนสั่งอาหาร เราก็เลยสั่งแบบมาตรฐาน ข้าวหนึ่ง บักกุ๊ดเต๋หนึ่ง ตามด้วยคะน้าน้ำมันหอยอันเลื่องชื่อ สรุปก็คืออร่อยสมคำล่ำลือค่ะ อร่อยมากๆ น้ำซุปเติมได้ไม่อั้น รสชาติไม่เหมือนของไทยนะคะ ถ้าเป็นบักกุ๊ดเต๋ของไทยจะออกแนวเครื่องยาจีนหวานๆ แต่ถ้าเป็นของสิงคโปร์จะเผ็ดพริกไทยค่ะ ซดทีก็โล่งคอมากๆเลย พออิ่มแล้วมาเดินเล่นต่อที่คาคี นั่งเล่นเบาๆ ไม่นานฝนก็เริ่มลงเม็ดอีกรอบ เลยหนีกลับก่อนดีกว่าก่อนที่ฝนจะตกหนักไปกว่านี้ เรานั่งรถบัสสาย สิบสอง กลับโรงแรมนะคะ วิธีขึ้นบัสและการเปิด Google Map มีใน อี พี สอง สามารถย้อนดูได้เลยนะ และเราก็ขอจบวันที่สองแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับ อี พี นี้ อี พี หน้าวันที่สามของการไปเที่ยวสิงคโปร์กับทริปสิงคโปร์ไม่ได้มีแค่สิงโตพ่นน้ำ เราจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง อันนี้ต้องคอยติดตามชมกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันจนจบนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ